สวัสดีครับโอ๋รักเหรียญนะครับ วันนี้มาแนะนำเหรียญทองคำรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ ทางร้าน รับซื้อเข้าหลักหมื่นเลยนะครับ จุดสังเกตนะครับดูอย่างไรนะครับ อยู่ที่ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมพลิกให้นะครับ ครับ จะเห็นว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับ มองผ่านๆขนาดเล็กขนาดเท่าเหรียญ50 สตางค์เลยนะครับ หากเราไม่สังเกตจุดนี้นะครับ อาจมองว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่มีราคานะครับ มีแบบนี้นะครับ ทางร้านรับซื้ออยู่หลักหมื่นนะครับ แต่บางเหรียญก็อาจจะเขียนอยู่ที่ 3,000 หรือ 6,000 บาทบ้างนะครับ ยิ่งแบบนั้นนะครับ ยิ่งราคาแพงกว่าเหรียญนี้นะครับ หรือบางรุ่นถ้าเป็นรุ่นนิยมนะครับ เช่นเป็นตัวขัดเงานะครับ เหมือนรุ่นนี้ถ้าเป็นตัวขัดเงาก็มีราคาสูงกว่านี้มากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถส่งรูปมาทางร้านโอ๋รักเหรียญดูได้นะครับ เราไม่มีการคิดค่าบริการใด ๆนะครับ หรือหากมีพวกเหรียญทองคำพระทองคำ กรอบทองพระเลี่ยมทอง เข็มขัดนาค หรือเครื่องเงินโบราณต่างๆนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาให้ทางร้านดูได้นะครับ ทางร้านยินดีบริการประเมินราคาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆนะครับ จะได้เป็น หรือหากมีเหรียญจีนโบราณนะครับ หรือเหรียญสมัย รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 หรือรัชกาลที่ 4 นะครับ หรือเหรียญต่างประเทศที่เป็นเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำนะครับ ทางร้านก็ยินดีบริการเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ร้านเรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับ อยู่ที่นนทบุรีถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ก่อนเข้ามาสามารถนัดหมายทางร้านล่วงหน้าได้นะครับ ขอบคุณมากครับ